ช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้จะไปติดตามห้องเรียนวิชาช่างของน้องๆเยาวชน ชื่อว่าห้องเรียนตามใจที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นห้องที่ทดลองเรียนรู้แบบปฏิบัติจริง แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ติดตามในนักข่าวพลเมืองค่ะ
อะไรก่อนเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายนั่นนี่หายนั่นนี่ อะไรก่อนเดี๋ยว
เสียงหัวเราะเสียงสนทนาดังสลับกับเสียงวิทยากรมาเป็นระยะระยะที่นี่กำลังมีกิจกรรมเรียนรู้กันค่ะ
จริงๆแล้วมันเสียแค่นิดเดียวแค่นั้น อย่างพัดลมเนี่ยถ้ามาเรียนรู้จริงๆ
ให้เราสังเกตดูนี่ก่อน
ศูนย์นิเวศเกษตรศิลป์พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้แห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโชคใต้ตำบลอุโลกอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์วันนี้มีกิจกรรมเรียนรู้การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าขั้นพื้นฐานให้กับเด็กๆ เพื่อสร้างประสบการณ์ด้านการซ่อม
ถ้าเราเปิดพื้นที่หรือเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มาเรียนรู้และทำต่อเนื่อง อย่าคิดว่าเด็กๆเขามีความ มั่นใจ และมีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเด็กๆสามารถเปิดพื้นที่ที่บ้านของตัวเองลานบ้านของตัวเองใต้ถุนบ้านของตัวเอง เป็นพื้นที่เรียนรู้พื้นที่สร้างสรรค์ได้ พื้นที่และโอกาสมีความสำคัญมาก
จริงๆแล้วมันเสียแค่นิดเดียวแค่นั้นนะอย่างพัดลมเนี่ยถ้ามาเรียนรู้จริงๆมันแค่นิดเดียวเราก็สามารถ
ช่างไฟฟ้าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งเพราะทุกวันนี้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เรามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยเฉพาะในบ้านอย่างพัดลม เครื่องซักผ้า ทีวี เตารีด เป็นต้น ซึ่งอุปกรณ์ในเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้มีอายุการใช้งาน เมื่อครบกำหนดก็จะไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ และต้องเสียค่าซ่อมแพง แต่ถ้าเรารู้และเข้าใจก็จะทำให้ประหยัดงบประมาณในการซ่อมบำรุงได้
ได้ถอดเครื่องออกเช็ดแล้วก็ล้างฝุ่น ออกให้สะอาดแล้วก็ เช็คเครื่องว่ามันมีปัญหายังไงบ้าง สนุก แล้วก็ได้ความรู้ เอาไปเผื่อเครื่องพังแล้วก็เอาไปแบบเอาไปซ่อมหรือไม่ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ค่อยไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน ดีเพราะว่าฝึกช่วยแบบให้เด็กและ เยาวชนทุกคนก็ได้ เรียนรู้เรื่องการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
แม้ว่าการเรียนรู้ในครั้งนี้จะเป็นแค่การสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กๆอย่างเรา แต่ก็ถือได้ว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมาก ซึ่งบางคนอาจนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดในอนาคต หรือบางคนเริ่มเห็นคุณค่าในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด